โทรศัพท์อย่าฮ้อนเด้อโทรศัพท์เด้อ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนแทนพระอาจารย์เนาะ โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนำเด้อค่ะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ อยู่เป็นกำลังใจไปนำพระกับพระอาจารย์ค่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนละเอา <laughs> ขอบคุณมากนะคะ คุณ พร พารวยค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะพี่น้อง พิกัดอบตบ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรนะคะ พิกัดวันนี้นะคะ สวดมนต์เด้อค่ะ เริ่มเวลาเริ่มหนึ่งทุ่มนะคะ ซูมเนาะพี่น้องเนาะก็เลย กะบ่ถูกย่ำขยับกล่อง เงียบ <laughs> ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนหลาย เราอยู่รถนำขบวนเนาะคะพี่น้อง เปิดกันยาวก็ลืมใส่พี่น้อง สุพรวยเลยสิแหล่คนแห่งแหล่อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวๆ ฮ้อนเด้อพี่น้อง ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย นำขบวนค่ะ สุพรวยนำขบวน อ๋อคือบ่กลับพี่น้อง มาสู้กันพี่น้องบัดนี้ใช่ล่ะ เดี๋ยวพี่น้องจับกล้องไว้ก่อน โอ้ ขอเลขพระอาจารย์เลยค่ะแอดแน่นอนกว่างวดผ่านมาก็ไม่ถูก ขอบุญบารมีท่านก่อนเลยไม่รวยไม่ยอมค่ะพระอาจารย์ไม่ได้ให้เลขนะคะ พระอาจารย์ไม่ใช่พระอาจารย์ไม่ได้ให้เลขนะคะ ขออนุโมทนาบุญค่ะ ค่ะให้ลูกหลานได้รับโชควันนี้ฮานอยพิเศษถูกบนล่างปลดหนี้ปลดสินด้วยเถิด จะขอสวดมนต์อยู่ที่บ้านนะคะตามพระอาจารย์ นะคะสวยงามมากค่ะคุณพรอ๋อพี่น้องค่ะอ่านแต่คอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะ <laughs> สู้ๆค่ะแอดมินและพระอาจารย์สาธุขอบคุณมากค่ะสาธุค่ะ ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนหลาย กล้องหนึ่งก็เก็บวิดีโอไว้ฝากตอนอยู่เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยลืมเอาห่มความใหม่ ย่านโทรศัพท์เด้งออกเด้ อย่าเด้งเด้อโทรศัพท์เอ้ยอยู่นำกันเด้อสาธุค่ะ จะเดินทางไปไสน้อมื้อนี้เนาะค่ะแวะสวดมนต์อยู่อบตบ้านหนองแวง อบตหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรค่ะ จะธุดงค์ไปวัดวัดวัดห้วยลาดค่ะ จังหวัดเลย ขอบารมี มีความดีของพระอาจารย์ ขอบารมีความดีของพระอาจารย์ค่ะ สาธุค่ะ สาธุเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สาธุ สาธุค่ะ โอ้ห่อนแล้วพี่น้องห่อนแล้ว รถเข้ามาไก่กับพระอาจารย์แล้วพี่น้อง ไก่เด้อค่ะเนี่ยพี่น้องค่ะไก่ไก่พระอาจารย์สู้เมาค่ะพี่น้อง ภาพชัดเจนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ภาพชัดเจนไหมเนาะ เพราะว่าซูมนะคะพระอาจารย์อยู่ไกลมากค่ะพี่น้อง ร้อนมากค่ะพี่น้อง ร้อนมากร้อนมาก งืมงับงับแล้วกล่องก็ได้พี่น้อง โอ้ยอยากได้โฮมเนาะพี่น้องเนาะอยากได้โฮม อยากได้โฮมอยากพี่น้องบ่ได้อยู่เบิ่งไลฟ์สดอยากได้โฮม สาธุเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสาธุค่ะ โอ้ข้างในมีโฮมบ่เนาะ <laughs> โทรศัพท์ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย เอาพี่ใส่ละพาจะ เอาใบตองก็ได้ ใบตอง ใบตองไปเฮ็ดหยังค่ะเอาใบตอง สาธุค่ะพระอาจารย์และหนูพรหนูสู่จ้า สาธุ อยู่ดูอยู่กรุงเทพจ้า ขอบคุณค่ะ คุณสายทองเหรอค่ะ โอ้กล่องนี่ห่อนแล้วพี่น้อง สู้ต่อค่ะพี่น้อง ทะเบียนรถพี่เอ่อแม่พรนำเออตามขบวนสามห้าเก้าหกค่ะ ตรงกันค่ะกับทะเบียนที่นำรถพระอาจารย์ เอ่อนำพระอาจารย์เนาะค่ะสามห้าหกเก้านะคะ ของคันนี้สามห้าหกเก้า ของแม่พรสามห้าเก้าหกค่ะพี่น้อง ป๊าดตรงกันค่ะ เบิงเบิงเพิ่งมอไซค์กับเก้าเก้าหกเก้า มอไซค์เก้าหกเก้าอันนั้นสามห้าหกเก้า ของแม่พรสามห้าเก้าหกค่ะพี่น้องโอ้ตรงกันคักแน่ ไปต่อพี่ ไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อจากโทรศัพท์เย็นแล้วไปต่อพี่น้อง ไปต่อไปต่อโทรศัพท์เย็นแล้วนะคะ เดินต่อคุณแม่สู้ๆจ้า <laughs> สู้ๆจ้าคุณแม่ <laughs> คุณแม่สู้ๆค่ะ ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาสู้ต่อ โทรศัพท์เย็นแล้วไปต่อค่ะพี่น้อง สาธุสาธุ สู้ต่อค่ะพระอาจารย์ค่ะโทรศัพท์เย็นแล้ว
อ่า
<laughs>
โอ้
สู้ต่อค่ะ
ต้องพร พรพารวย
พรพารวยค่ะพระอาจารย์ โมเมนต์ออนเด้อพระอาจารย์
พรพารวย
ค่ะ สาธุค่ะ
คนเบิ่งเท่าไรแล้วตอนนี้
ตอนนี้หนูเพิ่งเริ่มไลฟ์ยี่สิบสี่เองค่ะพระอาจารย์
สิบห้า โอ้
เพิ่งเริ่ม
สาธุสาธุ คอยจะไปยืนลักกิโลใส่นอกไปเลย
ค่ะ <laughs> สามศูนย์พระอาจารย์
อืม
<laughs>
พัน จาน
ขยับขึ้นมาเลยครับ ขยับขึ้นมาใกล้เส้นขาวเลยครับ
ใกล้ใกล้เส้นขาวเลยจ้า
ขยับเข้ามาใกล้เส้นขาวเลยครับ
ทำน้อยทำน้อยขึ้นมาข้างบนแล้วย้ายถึงเสร็จขาวมันนี่พี่พี่
ไปพี่น้อง ขอขึ้นรถไหมก่อน ไปขอขึ้นรถไหมก่อนพี่น้องโทรศัพท์เย็นแล้ว <laughs> ไปน้ำแน่ อึบ ขอขึ้นรถหน่อยเด้อไปต่อพี่น้อง ไปต่อแล้วพี่น้องคะ โทรศัพท์เย็นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ภาพชัดแจ๋วดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะพี่น้องเอ้ยสาธุ
จับไว้เด้อแม่จับไว้เด้อน้ำผู้ใดเอามือจับไว้เด้อ
รอใส่บาตรพี่น้อง คนละพี่น้องโอ้คนละเป็นแถวเลยค่ะพี่น้องค่ะรอใส่บาตรเป็นแถวเลยพี่น้องเนาะ สาธุสาธุนะคะพี่น้องค่ะ รอใส่บาตรของพระอาจารย์นะคะ ขยับขึ้นมาอีกก็ได้เด้อค่ะพระอาจารย์พระสิย่างอยู่เส้นขาวนะคะ